ชมชมทะเลชมแม่นำ้ำยิ่งงามขนาดาว,นว้าวฝนตกองกอเซาโทษอากาศจะบ,บ่เปลี่ยนใจปกตินะกันฝนบ่ตต๊ะน้อนงชิงามพี่มาสิมาสิ

เรา้าเห้เราปลูกตไม้ต้ม้ต้้ตม้ต้นไมน้ต้นไม้นต้นไม้ต้นไมม้นไม้ตม้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ตนไม้ต้นไม้้นไม้ต้นไม้นไม Chiama? Che c'è un paesaggine Accio? Oleandro? Oleandro, si sì. Accio no? Dove si va per andare ah, in quel polo la? Buuuu Oleandro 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 macchina กันนะพ่อมาดูกันนะมากกี้นะมากกี้นะอย่าไปเย็บน้ำเียดูอย่าไปเย็บน้ำ